ใครสวยใครไม่สวยเนี่ย
วุ้นเส้นยังบ่แพม
เนี่ย
ไม่ใช่เด็กน้อยนะจ๊ะ
หน้าบูดอู้ลู่ มะนาวแพงก็ให้ใช้มะม่วงกับมะขามแทน
โอ้ย บ่ได้กินง่ายดอก
เสียงนี่ร้อนปัดๆ นะ
บ่ฮู้ว่าปลามันสุก
มาเด้อ กินข้าว
แพม แพม มาเด้อ เอาอยู่บ่ข้าวหนูน่ะ
อู้ว่ะ เอาตัวเนาะ
เอาหยัง ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าค่ะ
โอ้ย ตักมาดมบ่ เอาอีก
อาจารย์ใหญ่
ตักข้าวหน่อยก็ผิด ก็ข้าวหน่อยค่ะแม่ก็เนาะ
เอาไป
สองจานนี่ที
กล้องเขาหน่อยค่ะแม่
แม่มันตักให้หน่อย
แม่อือแม่มันตักให้หน่อย
แม่มันตักให้หน่อย
เพียงมันยังเขาหลายหนึ่ง
เออเฮ็ดหน้ากินข้าวเองสิกินให้หยังหน่อย
อ้าวบ่ได้แพงเด้
เอ้ยมันมา
บ่มา
บ่มาใส่
เจ็บคอ
หึ บ่มาค่ะ
บ่มาของบ้าน
เอาเข้ามาถึงมาเพื่อ
มันเจ็บคอแล้วบ่มา เป็นโควิด
ไปงานแต่งเขาจังได ทำไมงานก็ไม่ได้ไปวะ
อืมพวกนี้ร้านไม่ได้กินหัวอาหารเนาะ
ธรรมชาติ
ตาเขาเล็งเห็นบ่มันก็สิ
คุย
หัวพุยพุย
แล้วหนูเอาไปไหว้ลูกนี่พวกกิน
กินอยู่เดี๋ยวเอาว่างไว้ก่อน
แล้วมาทันได้หอดเวลากินเนาะ
เอาเดี๋ยวบ้านสิบ่กิน
เข้าไปก็เคยหนูจะไปนั่งนู้น
เออไป
อะไรนั่ง
บ่นั่งนี่ดีกว่า
นั่งไปกับไปนั่งดูทอดไข่บ่ทัน
เขาคือเจ้าหอนเร็วจัง
เขาเจ้าหอนแล้ว
เอาอย่าเตี้ยไปแซ่บาน
มันเล่นอยู่เล่นให้มันงอม
เดี๋ยวนี้มันงอมันจังอันนี้
ยายหยองกุ้งเบิดละเด้อ
อืม
เบิดเด้อกุ้งบ่ได้กินเด้อ
มันได้กินทั้งตัวอยู่เลย
เป้ากุ้งแห้งหลายพญาปินสีเขียด
พี่แม่น้อยกินบักหลายหนึ่ง
เมื่อ
ตอนนี้โหด
ไปหาถ้วยมา
ได้บ่ได้กินน้ำหมู
กินสองตัวเด้อ
มันจะตักขึ้นมาเดียวนี่
หนูอยากกินตรงนี้มันอะที่มันมัน
เขาบอก
ป้ากินหมดแล้ว
ป้า
ผีมันเนี่ยน่ะ
มีกระซ่างมันแสบ
หนียับไป
มาบ้านกิน
ย่ำกับย่ำหัวคำน่ะเนี่ยกวนสีนอนนะมันห่อนไปข้างนอกเลยเว้ยกะสิ
เอา แบบ
เออสามเลยเออแล้วทำหน่อย
เหรอแห้งจังเลย
หมา
ขายไป
ไหนเตาแซ่บบ่เตาแซ่บบ่
ขายไปสั่งซื้อบ่
ขอตังค์ซื้อกุ้งหน่อยค่ะ
ขอตังค์ซื้อกุ้งหน่อยค่ะ กุ้งโลเท่าไหร่คะลูก
300